อยากจะบันทึกรูปภาพใน IG ลงในอัลบั้มมือถือ ให้เพื่อนๆนะครับใช้วิธีการตามนี้ได้เลย วิธีการนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่แอป IG จากนั้นเพื่อนๆนะครับก็ไปหารูปภาพที่ต้องการบันทึกลงในมือถือเนาะไม่ว่าจะเป็นภาพของตัวเองนะครับหรือว่าภาพของคนอื่น ถ้าเป็นภาพของคนอื่นนะครับก็แนะนำให้ได้รับการอนุญาตด้วยเนาะจากตัวอย่างนะครับเป็นภาพของคนคนนี้ละกัน เมื่อเราเจอภาพที่ต้องการแล้วนะครับ ให้กดไปที่จุดสามจุดของภาพนั้น จากนั้นนะครับให้กดลิงก์ตรงนี้ ถ้าเรากดลิงก์นะครับ มันจะเป็นการคัดลอกลิงก์ของรูปภาพรูปภาพนี้นะครับ เมื่อเราคัดลอกลิงก์ได้แล้วนะครับ ให้ออกจาก IG ได้เลย จากนั้นนะครับให้เข้าไปที่แอป Google และตรงช่องค้นหาตรงนี้นะครับ ให้กดเข้าไป จากนั้นนะครับให้พิมพ์คำว่า Instagram Picture Downloader พิมพ์ตามนี้เข้าไปเลยครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดเข้าไปเลย ต่อไปนะครับเราจะไปหาเว็บไซต์ที่จะเป็นลิงก์ที่เราคัดลอกมา มาเป็นรูปภาพให้เราดาวน์โหลดเนาะ เพื่อนๆก็ไล่หาเว็บได้เลยนะครับ จากตัวอย่างนะครับเป็นเว็บนี้ละกัน ก็ให้กดเข้าไปที่เว็บ จากนั้นนะครับมันจะมีช่องให้เราวางลิงก์แบบนี้นะครับ ก็นำลิงก์รูปภาพนะครับที่เราคัดลอกมา มากดจิ้มค้างไว้ตรงช่องแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็กดวางนะครับถ้าเกิดวางเสร็จแล้วนะครับ ให้กดดาวน์โหลดปุ่มนี้เลย เมื่อเราดาวน์โหลดได้แล้ว มันจะแสดงผลเป็นรูปภาพที่เราต้องการเนาะ และทางด้านล่างของรูปภาพนะครับ มันจะมีขนาด เราสามารถเลือกขนาดที่จะดาวน์โหลดได้นะครับ ข้างบนสุดนะครับ มันจะเป็นขนาดของรูปภาพที่ใหญ่ที่สุดนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล จากตัวอย่างนะครับ ก็กดขนาดที่ใหญ่ที่สุดเลย โอเคครับ จากนั้นนะครับ มันจะขึ้นสถานะว่ากำลังดาวน์โหลดไฟล์ ก็รอจนมันขึ้นสถานะว่าดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์เนาะ ถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับออกจากหน้านี้ได้เลย จากนั้นนะครับเข้าไปที่อัลบั้มในมือถือนะครับเสร็จแล้วนะครับก็กดเข้าไปที่รูปภาพที่เราทำการดาวน์โหลดมา นี่นะครับ เราก็จะได้ภาพที่มีความละเอียดสูง เป็นการดาวน์โหลดรูปภาพมาจาก IG เนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากทำนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้เป็นแนวทางไปทำได้เลย หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ